ถ้าคิดจะพัฒนาบุคลากร เราควรจะเริ่มจากเรื่องอะไรก่อนครับ นั่นสิครับ จะเริ่มจากอะไรก่อนดี จะเป็นด้านองค์ความรู้ไหม เพราะวันนี้ความรู้มาเยอะมาก ความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มแป๊บเดียวก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ดีไหมหรือจะเป็นเรื่องของทักษะ ที่วันนี้มันมีทักษะอะไรใหม่ๆ ที่บุคลากรจำเป็นต้องฝึกฝน และต้องเป็นอย่างเชี่ยวชาญ เอ๊ะ หรือจะเป็นเรื่องของ mindset เรื่องความคิดก่อนไหม เอ๊ะว่าเราควรจะต้องมีวิธีการคิดแบบไหนเพื่อให้ไปสู่ความก้าวหน้า สู่ความเติบโตขององค์กร มุมมองผมนะครับ สิ่งแรกก่อนที่ต้องพัฒนา มันคือเรื่องของทัศนคติต่อตัวบุคคลที่มีต่อองค์กร วันนี้ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นยังไม่มี attitude ที่ดีนะยังมีความรู้สึกที่เรียกว่าแย่ต่อการทำงาน แย่ต่อชีวิตตัวเองอยู่ ต่อให้เราพัฒนาองค์ความรู้พัฒนาทักษะ หรือความคิดอะไรใหม่ๆก็ตามแล้วแต่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าตราบใดบุคลากรยังมีทัศนคติที่ไม่ดี ไม่ดีต่อใครครับ ต่อตัวเอง ฉันทำไม่ได้ ฉันก็คงไม่สามารถทำได้หรอก ฉันก็มีความรู้สึกของฉันเป็นแบบนี้มานานแล้ว เธอจะมาเปลี่ยนฉันไม่ได้นะทัศนคติอะไรครับ ทัศนคติต่อเพื่อนร่วมงาน โอ้ย เป็นไปได้ยากที่เขาจะมายอมเรา เขาไม่มีทางเปลี่ยนแปลงหรอก แล้วเราเองก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงด้วย ทัศนคติต่อองค์กร อ๋อ ให้มีงานทำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้ามีโอกาสที่ไหนให้เงินเดือนดี ค่อยว่ากันอีกทีนึง สิ่งเหล่านี้มันคือจุดเริ่มต้นที่เราต้องให้ความสำคัญ คือการพัฒนาทัศนคติของคนในองค์กร ให้เขารู้สึกว่าคุณค่าของเขาอยู่ตรงไหน หาคุณค่าของบุคลากรให้เจอ ขณะเดียวกัน บุคลากรเองก็ต้องรู้ว่าฉันมีคุณค่าอะไร ที่ทำให้องค์กรสามารถที่จะเติบโตได้ ถ้าเกิดว่าทั้งบุคลากรและองค์กร ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าถ้าเรามี attitude เดียวกันทัศนคติเดียวกันแล้วเนี่ย ผมเชื่อครับว่าทิศทางในการพัฒนาไม่จะเป็นองค์ความรู้ทักษะความคิด เดี๋ยวมันไปด้วยกันได้หมด ดังนั้นครับ เริ่มต้นที่ทัศนคติของคนก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นนะครับ